โอ้แต่ดูแลละเอียดเลยนะอ้อยพันธุ์อะไรเนี่ยอ้อยอันนี้
โอ้ยอันนี้พันหนึ่งพันเก้าสองหนึ่งหนึ่งมั้งเนี่ย
เก้าสองหนึ่งหนึ่ง
อืม
เค ใช่ไหม
เค
เค เค เก้าสองหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนะเขาเรียกตองหนึ่งอ่ะ
อ๋อสองหนึ่ง
เนี่ยที่เขาเรียกตองหนึ่งเนี่ย
อืม
ใช่เลย
กี่ไร่เนี่ยทำอ้อยทั้งหมด
ห้าร้อยสิบกว่ากว่าเอง
ห้าร้อยสิบกว่ากว่า
อืมห้าร้อยเศษเศษ
ห้าร้อยเศษเศษเองใช่ไหม
เมื่อก่อนทำอยู่แปดร้อย
อ้าว
ไม่ไหวแก่แล้วอ่ะเมื่อก่อนเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้หกสิบแล้วขวดแรกเนี่ยฉีดได้หมดเลยเนี่ยประมาณหกไร่
หกไร่
เอ้ยสิบไร่สิ
เฮ้ย สิบไร่พัน
ที่แปลงนู้นมันสิบไร่อ่ะ
พันลิตร
อืม
ใส่พัน
พันลิตรเลยเขาใส่พันลิตรเลย
พันลิตรเลย อ่า
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ฉีดเลย
เอารถวิ่งเอาเลย
รถวิ่งฉีด
วิ่งเข้าไปเนี่ยในรอยรถเหยียบ เนี่ย
อืม
พออยู่รถเหยียบไปมันหน่อมันแตกขึ้นมาเยอะไหม
อ่าเยอะเยอะเยอะอืม
เห็นไหม เนี่ยแตกหน่อดีพอถูกถูกดินก็ดินมันซุยเข้ามันก็ ดินมันร่วนซุยเข้านี่มันแทงหน่อง่ายมันก็แทงหน่อขึ้นแทงหน่อขึ้นแทงหน่อขึ้นนั่นแหละแต่ไม่บอกต่อ
อืม อ่าแต่มันมันมันผิดตาเลยใช่ไหม
ผิดตา แต่ไม่บอกต่อ
ผิดตา อ๋อ
เราใช้ก่อน
ดินร่วนอ๋ออ่าป้า
เอาไว้เอาไว้ทีหลัง ดินมันจะร่วนซุย
ป้าป้าอ่อนสังเกตยังไงนะ
สังเกตยังไงใช่ไหมก็ถอนหญ้าดูสิ
อ่า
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 ธรรมดาหญ้าถอนยากใช่ไหม
ใช่
อืม
อ่านี่คราวนี้มามาลองถอนอ่ะถอนหญ้านี่หญ้ามันถอนง่ายเห็นไหม
อ๋อ
อืม
เนี่ยหญ้าถอนง่ายก็คือถ้าดินแน่นถอนไม่ขึ้นนะ
อ่าถอนไม่ขึ้นไม่งั้นก็
อืม
อ่านี่เห็นไหม
ไม่งั้นก็จะขาดราก
หญ้าเออนี่
อ่า
แต่นี่รากขึ้นมาเลยแสดงว่าดินปรับสภาพกลายเป็นดิน
ปรับสภาพดินพร้อมล่วงไปถุงดิน
อืม
ปรับสภาพดินถูกใบอ้อยปรับสภาพอ้อย
เออ
อืม
นี่อ้อยมันจะโตเร็วธรรมดาจะไม่สูงอย่างนี้ทุ่งนาปังยังไม่สูงอย่างนี้
ก็ดูเลยใช้ส้มแดงแล้วมันก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่าที่เขาไม่ได้ใช้มันก็ไม่ช่วยเท่านี้
ไม่สวยเท่านี้ แล้ว
ไม่ดีเท่านี้หรอก
พี่เอิงเคยทำอ้อยมากี่ปีแล้ว
ทำมาหลายหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว ก็คือที่เปรียบเทียบคือปีนี้ดีที่สุด
เออปีนี้ดี
ปีนี้ดีที่สุด
เพราะว่าต่อซี่อะเนาะ
อ๋อตอสี่ธรรมดาไม่เป็นแบบนี้
เออไม่เป็นแบบนี้
ไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้ว แล้วการแตกแตกหน่อของมันล่ะคะพี่อึ่ง มันแตกแบบนี้ไหม
มันก็ไม่แตกแบบนี้หรอก
มันไม่แตกแบบนี้เลย
ฮะไม่เคยไม่เคยแตกแบบนี้หรอก
โอ้ อันนี้แตกเป็นสิบกว่าหน่อเลย เนาะ
จ้ะ
ไม่ใช่ว่าแตกแค่ เอ่อ ไม่ใช่แตกแค่ว่ากอนี้กอเดียวถูกไหม
ใช่
โอ้ หลายกอแตกเหมือนกันเลยนะคะ อืม ทีนี้เมื่อตอนที่เดือนมาแนะนำพี่อึ่งเนี่ย พี่อึ่งเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเลย
ก็เลยซื้อมาขวดหนึ่ง
อ่า ซื้อไว้ขวดหนึ่งไม่เชื่อเลย
เออไม่เชื่อพอดีก็ให้แฟนมาฉีดก็ว่าเออก็ว่าเอ๊ะทำไมอ้อยเราจะเป็นแบบนี้
อือฮึ
อ้อยเราทำไมมันพุ้งอย่างนี้ก็ว่างั้น
อือฮึ
แล้วทำไมก็ต้องใส่ต้องต้องเป็นส้มแดงนี้แหละถึงจะได้เป็นแบบนี้
อืม อืม ถึงได้โทรสั่งเดือนอีก
ก็เลยโทรสั่งอีกซ่องลัง
อ๋อ อีกสองลัง แปลว่ามั่นใจ ก็
มั่นใจ
วันนี้นะคะ ถือว่าพี่อึ่งใช้อ้อยพันธุ์ลำปาง
ใช่
พันธุ์ลำปางนะคะ
ถ้าลำปาง
อืมถือ